สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องพิงจะพามาทำความรู้จักกับ หัวไมโครสเปรย์สีเทาสี่หัวแบบนี้นะคะ แบบนี้ สำหรับไอตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแบบ มันจะเป็น มาให้อยู่แล้วนะคะ มันไม่สามารถถอดออกจากกันได้นะคะ แบบไม่ใช่แบบเฮ้ยทำไมตัวนี้มันถูกกว่ามีตั้งสี่หัวเอามาซื้อแล้วก็แบบดึงประกอบดีกว่า มันไม่ได้นะคะ มันจะเป็นแบบ มันติดกันอยู่แล้วนี่ เรามาดูนี่นี่นี่ มันจะติดกันอยู่แล้ว
ร้านเราก็ต่อไว้ให้อยู่แล้วนะ <laughs>
แล้วก็มาดูนี่เลยมาดูนี่
โอเคดูนี่ดูนี่ดูนี่
ไอ สำหรับหัวไมโครสเปรย์สีเทาสี่หัวตัวนี้นะคะ เราจะใช้กับท่อ พี วี ซี แล้วก็เกลียวสี่หุนหนึ่งทับสอง ก็แบบ เราจะเป็นท่อ พี วี ซี ท่อที่หนึ่งแล้วก็ท่อที่สองนะคะ ท่อที่สองจะเป็นแบบที่มันมีเกลียว แล้วก็แบบแบบนี้ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็หมุน เราจะใช้ เทปสีขาวพันไว้ก่อนนะคะ เพื่อความแน่นแล้วก็ไม่ให้น้ำมันไหลออกมา นี่ก็จะประมาณนี้ น้ำจะออกทั้งสี่หัวเลยนะคะ เหมาะสำหรับแบบ แปลงผักข้างบ้านนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ระวังหน้าตากล้อง
โน่นค่ะ นี่นะคะทุกคน
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แบบ มันจะออกทั้งสี่หัวเลย แล้วก็แบบ ละอองออกเยอะมาก เหมาะสำหรับพืชที่ใช้น้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็แบบ พืชใช้น้ำเยอะๆ แต่ว่าใช้ต้องให้ทีละน้อยๆอ่ะ เนี่ยไอตัวเนี้ย นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ